ซันนี่มากินข้าวเช้าได้แล้วจ้ะ ซันนี่ ลูกอยู่ไหนนะ
อยู่นี่ฮะ
ลูกทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
ผมกำลังทวนหนังสืออยู่ฮะมันใกล้จะสอบแล้วอะ
นี่กินข้าวเช้าก่อนสิลูกเดี๋ยวค่อยทวนหนังสือที่หลัง
ไม่ใช่ครับตอนนี้มันสำคัญมากเลยบทเนี้ย
รองท้องสักหน่อยก่อนเถอะนะแล้วค่อยทบทวน
ให้เขาทบทวนบทเรียนไปเถอะดิชา เมื่อคืนพอเราส่งเขาเข้านอน เขาก็ยุ่งกับการทวนหนังสือ ผมมั่นใจว่าลูกผมเนี่ยจะได้คะแนนสูงสุดในห้องเลยล่ะ เขาจะรักษาอันดับหนึ่งเอาไว้
แล้วถ้าเขาไม่ได้คะแนนสูงสุดล่ะ
อย่าพูดแบบนั้นสิ เขาพยายามมากนะ เขาต้องได้ที่หนึ่งในชั้นเรียนใช่ไหมลูก ลูกจะทำให้พ่อผิดหวังไหม
ไม่ฮะพ่อ
เห็นไหมล่ะ
คุณกำลังกดดันเขานะคะ
นี่ผมกำลังช่วยกระตุ้นเขาต่างหากล่ะ
กระตุ้นเขาแต่ไม่ใช่ตั้งเงื่อนไขเอาไว้แบบนี้ถ้าคุณตั้งเงื่อนไขให้เด็กๆพวกเขาก็จะได้รับความกดดัน และเขาจะใช้ชีวิตด้วยความกลัวว่าเขาอาจจะได้คะแนนไม่ดี
ดิชาคุณไม่เข้าใจเขาต้องพยายามให้มากสิ
ฉันไม่เห็นด้วยค่ะ เขาควรจะเรียนแต่พระเจ้ารู้ว่าทำไมพ่อแม่ต้องไปกดดันช่วงสอบและพวกเขานี่แหละที่ทำให้เด็กๆกลัวน่ะ พวกเขาจะเรียนได้ดีถ้าพวกเขาไม่ได้อยู่ใต้ความกดดันค่ะแล้วจากนั้นพวกเขาก็จะทำคะแนนดีคุณไม่ได้ดูข่าวเหรอเด็กเสียสติเพราะความกดดัน ซันนี่จ๊ะ
ฮะ
ลูกจะอยู่กับแม่วันที่ยี่สิบเก้ามกราโอเคไหมจ๊ะ
โอเคแน่นอนฮะ
เอาโทรศัพท์คุณมาสิ
สีเล็บ อืมดูดี สวยมาก เจ้าของบ้านนี้ทำตัวเหมือนเป็นคนใช้ของนางปราเกียร์เลย และคนใช้ในบ้าน ก็ทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของบ้านไม่มีผิดพวกเขาไม่ได้มาเปิดประตูทั้งที่กดกิ่งเรียกตั้งหลายครั้งเนี่ย
ทุกคนหายไปไหนกันหมดนี่กำลังไปค่ะกำลังไป
กดอยู่ได้กดอยู่ได้ ทำไมไม่มีใครมายอมเปิดสักที นี่ คุณย่าไวกว่านี้ไม่ได้เหรอคะ
โอ้โห
มีคนมากดกริ่งตั้งนานแล้วนะ
งั้นก็ไปเปิดประตูเองฉันไม่ไปหรอกนะ อืม
นี่นาย นายทำเล็บฉันหักนะ
ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจครับ
ว่าไงนะหุบปากไปเลยนะทีแรกนายก็กดกริ่งหลายครั้งแล้วฉันต้องมาเปิดประตูแบบนี้ให้นายทำไมกันเนี่ย
ผมขอโทษด้วยผมมาหาคุณอภิเชกเมรานะครับ
รู้ไหมใช้เวลานานแค่ไหนที่จะรักษาเล็บนี้ได้นะฮะนายรู้ไหมต้องรอให้มันยาวก่อนจากนั้นก็ตัดให้ได้รูปแล้วค่อยทาสีมันมันถึงได้ดูดีแบบนี้นายทำลายสิ่งที่ฉันตั้งใจทำมานานแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย
ขอโทษด้วยครับผมขอโทษจริงๆ
หล่อนน่ะจะไม่หยุดบ่นหรอกนะจ๊ะเข้าไปเข้าไปเจออาบีเถอะ เขาอยู่ในห้องที่สามชั้นแรกน่ะ
ขอบคุณครับ
นี่หยุดก่อน ดูผู้ชายนี่สิไม่ระวังเอาซะเลยเขามาเพื่อเอาซองนี้มาส่งแต่เขาลืมมันเอาไว้ตรงนี้ เอาไปแล้วรักษาสายตาของคุณย่าด้วยล่ะ
แล้วเธอก็ควรไปพบจิตแพทย์ด้วยเธอไม่แม้แต่จะถามเขาว่าเขาอยากดื่มน้ำไหมนอกจากนั้นเธอยังว่าเขาอีกนะ ไปจะที่รักเธอไปได้
ทำไมคุณย่าต้องว่าหนูต่อหน้าคนแปลกหน้าแบบนั้นด้วย เห็นไหมว่าเขาทำอะไรนะ
โอ้โห ไม่นะโอ้มันหักซะแล้วเธอใช้เวลานานแค่ไหนล่ะเนี่ย
สามเดือนค่ะ
สามเดือน ไม่มีปัญหาหรอกเดี๋ยวมันก็ยาวอีกเธอว่างจะตายไปใช่ไหมล่ะ
คุณเมราครับว่าไงคุณครับคุณหมออาจารีผมมานี่ นี่เป็นผล ดี เอ็น เอ ของผมเหรอใช่ ขอบใจนะขอบคุณครับ Yes Yes ดี เอ็น เอ ของพวกเราตรงกัน หมายความว่าเคียร่าเป็นลูกสาวเราใช่ เรารู้อยู่แล้ว คุณเห็นไหม ผมบอกคุณแล้ว เธอเป็นลูกของผม ผมบอกคุณที่หลังแต่ว่าในใจผมผมรู้มาตลอดผมไม่เข้าใจความรู้สึกของผม แต่ผมรู้ผมมีความสัมพันธ์บางอย่างกับเคียร่า และตอนนี้ มันพิสูจน์ได้แล้ว เคียร่าเป็นลูกผม ลูกสาวของเรา ขอบคุณนะ ขอบคุณมาก คุณมอบสิ่งที่ผมต้องการ แม้จะเป็นเวลานาน กว่าที่ผมจะได้พบเธอความเจ็บปวดที่ถูกแยกจากกันมาถึงเจ็ดปี มันได้หายไปหมดสิ้นแล้ว คุณให้ความสุขที่สุดกับผมเลย
โอ้
โอ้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 
โอ้
โอ้ ว้าว
เล็บฉันหักและคุณก็มีความสุขนั้นเหรอ
โทษทีผมไม่ทันเห็นน่ะ
คุณจะเห็นฉันได้ยังไงคุณเต้นอยู่ตลอดทางแบบนั้นน่ะ
ใช่ผมเต้นคุณก็ควรเต้นด้วย
กับคุณเหรอ ทำไมจะไม่ล่ะคะแต่ว่ามีข่าวดีอะไรอะ คุณโชว์รูปปราเกะฉันดูทำไมกันเนี่ยอาบี
หล่อนสวยไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แค่ใบหน้า แต่ว่ายังมี จิตใจที่งดงาม
คุณล้อฉันเล่นใช่ไหม หวังว่าจะจำได้ว่าหล่อนเป็นใครและฉันเป็นใคร
ใช่ผมจำได้คุณบอกหลายครั้งแล้วและแม้ผมจะบอกคุณหลายครั้ง ว่าคุณเป็นอิสระแล้วจะทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำจะไปหาใครที่ไหนก็ได้ที่ต้องการผมจะไม่ห้ามและคุณก็ไม่ควรจะห้ามผม
นี่เกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ย
วันนี้ผมอารมณ์ดี ผมมีความสุข
คุณมีความสุขเรื่องอะไรฮะ
มันไม่สำคัญกับคุณช่างเถอะนอกจากนี้ข่าวนี้ไม่ทำให้คุณมีความสุขแน่ เพราะงั้นอย่าถามจะดีกว่า แล้วคุณจะทำให้ผมรำคาญและเสียเวลานะผมไม่มีเวลาแล้วผมจะต้องรีบไป
นี่อบีฉันเป็นภรรยาของคุณนะฉันมีสิทธิ์จะรู้ทุกอย่างอะฉันไม่เข้าใจเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยฮะ
คนอื่นต้องเข้าใจแต่ไม่ใช่คุณ
ใครคะ
หล่อน
อาบีพูดว่าอะไรนะ ฉันไม่เข้าใจเอาซะเลยนะ ก็โชว์รูปนางปราเกียให้ฉันดูทำไมกันนะ แล้วทำไมเขาถึงมีความสุขมากนัก มีข่าวดีอะไรกันแน่นะ
อืม
ให้ฉันทำงานเถอะนะ
ทำไมคุณเริ่มงานแต่เช้าเลยล่ะ
ถ้าฉันไม่ทำคุณก็จะบ่นว่าอาหารไม่อร่อยคุณไม่ชอบโรตีที่คนอื่นทำฉันต้องทำอ่ะฉันต้องทำตามความต้องการคุณไง
โอเคถ้างั้นก็ให้ผมช่วยคุณนะ
คุณทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวมีคนมาเห็นเรานะออกไป
แปลกจังถ้าคุณไม่ยอมให้ผมโรแมนติกกับคุณผมจะแสดงความรักได้ยังไงล่ะ
ในครัวเนี่ยนะ
อืม
นี่คุณทำอะไรเนี่ยปล่อยฉันนะ นี่
ผมกำลังช่วยคุณอยู่นี่ไง
<laughs> ฉันทำอาหารในแบบนี้ไม่ได้
นี่
เนี่ย
อ๋อฮะ
น่าจะทำโรแมนติกแค่ไหนก็ได้ที่ต้องการทุกคนในบ้านหลังนี้จะโรแมนติกจากนี้ไปฉันอนุญาตให้นายโรแมนติกได้ทุกที่เลยฉันอยากให้ฉันสามารถประกาศทั้งเมืองว่าวันนี้เป็นวันโรแมนติกฉันมีความสุขมากเลย
นี่นี่นายเออนายทำอะไรเนี่ยมือฉันเปื้อนแป้งนะเสื้อนายจะ
ว้าว แม้ว่าจะมีโคลนที่มือนายฉันก็จะกอดนายเป็นร้อยครั้งนี่
อ๋อฮะ โอ้เฮ้ยนี่
ไม่นะ
นะ
จะบอกฉันไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ดี เอ็น เอ ของเคียร่ากับฉันนั้นมันตรงกัน
อะไรนะ
โอ้
มันพิสูจน์แล้วว่าเคียร่าเป็นลูกสาวฉันและตอนนี้ฉันจะไปหาปราเกียและพาเขาทั้งคู่มานี่โอเคนะ
ว้าวเราต้องฉลองหน่อยแล้วอืม
ว้า ว
คุณโทรมาหาฉันย้ำๆทำไมกันเนี่ยนิคิวคุณต้องรับผิดชอบกับปัญหาทั้งหมดที่ฉันเจออยู่ตอนนี้คุณดีแต่พูดแต่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยคุณมันไร้ค่าจริงๆเลยนะ
ถ้าคุณให้ผมพูดผมก็สามารถบอกข้อมูลสำคัญกับคุณได้
รู้อะไรไหมฉันไม่สนใจ
รายงานผล ดี เอ็น เอ มันเสร็จแล้ว ผมจ่ายเงินให้กับคนในแลบ เขาให้ข้อมูลกับผมมา
ในรายงานบอกว่าอะไร ฉันหมายถึง ดี เอ็น เอ ของอบีกับเคียร่าเนี่ยตรงกันไหมฮะ
พวกเราจะรู้ก็ต่อเมื่อพวกเราเห็นรายงานนั่นมันจะถูกส่งไปในไม่ช้า
โอเค แค่แค่ทำให้แน่ใจว่าฉันจะได้รายงานนั่นแล้วฉันจะจัดการเรื่องทั้งหมดที่เหลือเอง
แล้วหลังจากนั้น คุณจะต้องการผมด้วย
ใช่ฉันรู้ ฉันต้องการคุณแต่ว่าตอนนี้ฉันต้องการรายงานนั่นก่อนที่ใครจะได้ไปน่ะแล้วถ้าคุณได้ข้อมูลหรือว่ารายงานเมื่อไหร่แล้วก็รีบมาบอกฉันทันทีเลยเข้าใจไหม รีบมาบอกฉันเลยนะ
คุณจะเป็นคนแรกที่ได้รายงานนั่นไป
เธอทำให้ฉันกินของหวานทั้งที่ฉันปฏิเสธ
อ้าว พี่ให้ข่าวดีกับเราทำไมจะไม่กินของหวานล่ะคะ
แน่นอนเดี๋ยวฉันสายฉันต้องไปพาปลาเกียร์กลับมาแล้ว
เฮ้ยนี่ของฉันนะ
หมายความว่าไงฉันบอกข่าวดีนายนายจะไม่ยอมแบ่งขนมให้ฉันบ้างอย่างนั้นเหรอ
โทษทีนะฉันกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวพอเป็นเรื่องขนม
จริงเหรอ
เฮ้ยนี่
ฉันเป็นคนทำมันถ้าคุณไม่แบ่งมันกับพี่อาบีคุณก็ไม่ต้องกิน
นั่นแหละน้องสาวฉัน
ก็ได้ พวกนายมีแค่วันเดียวนะพรุ่งนี้พอพี่สาวฉันมาค่อยจัดการพวกนาย
เธอจะมาเมื่อฉันไปรับฉันต้องไปรับแล้ว
นี่เดี๋ยวก่อนสิ
เออนี่
อืม
อะไร อะไร
มากับฉันมานั่งลง
เออฮะ
นั่งสิ
พี่จะไปบอกเธอว่าอะไรคะ
พี่ก็ จะโชว์รายงานนี้เธอดูแล้วก็จะบอกว่าพิสูจน์ได้แล้วเคียร่าเป็นลูกสาวฉัน จะบอกเธอด้วยว่าเธอแพ้แล้วและท้ายที่สุดเธอจะบอกว่าเธอผิดที่ปิดบังแต่ฉันจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องและเคียร่าด้วยฉันจะพาปราเกียกลับบ้านไงเล่าแบบนี้ไง
ถ้าพี่ไปพูดแบบนั้นเธอก็จะคิดว่าพี่น่ะโทษเธอนะคะ
แล้วจะให้พูดกับเธอไง
เธอก็ต้องมีเหตุผลของเธอสิที่เธอไม่บอกนายเรื่องลูกนะถ้านายโทษเธอเธอจะไม่พอใจนะ
ถ้าเธอผิดฉันไม่ต้องบอกอย่างนั้นเหรอ เธอจะผิดหวังที่แพ้คำท้า แต่นายไม่ต้องห่วงนะถ้าเธอไม่พอใจฉันก็จัดการเองนายจะกังวลทำไมแล้ว
นี่เดี๋ยวก่อนสินั่งก่อนนั่งก่อน
พี่คะ
อะไรอีกเล่า
ถ้าพี่พูดกับเธอแบบนั้นพวกพี่ทั้งคู่ก็จะเริ่มทะเลาะกัน
มันต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลย
ใช่เลยล่ะ
นายจะพาเธอกลับมายังไงล่ะถ้าพวกนายทะเลาะกันอยู่อะ
ฉันทะเลาะกับเธอมาพอแล้วไม่เอาแล้วและตอนนี้ฉันจะรักเธอเท่านั้นแค่นั้น เออแต่ว่าถ้าจะเริ่มพูดกับเธอยังไงดี ต้องเริ่มต้นยังไงก่อนนะ
นี่ฟังนะ พอนายเจอพี่ปราเกียแค่พูดขอโทษก็พอ
ทำไมต้องขอโทษด้วยอ่ะ
ทำไมอะเหรอ
ก็ใช่อ่ะดิ
เออฉันหมายถึงว่าเธอจะถามพี่ว่าพี่ขอโทษทำไมและพี่ก็จะพูดว่า
บอกฉันดิ
ฉันผิดกับเธอมาตลอด
คุณทำอะไรเหรอคะ
ปราเกียผม
นี่นอบอของปราเกีย
นอบออะไร
ก็น้องบ้าไงเล่านี่คือสิ่งที่นายแนะนำเหรอ
นี่ฟังฉันนะ ไม่ต้องขอโทษเธอนายเอ่อบอกว่านาย ฉันไม่กล้าสู้หน้าเธอหรอก ผมทำผิดมาหลายครั้งในชีวิต แต่ที่ผิดพลาดที่สุดคือคิดว่าผม สามารถใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีคุณและมีความสุขได้ผมลืมไปว่าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของผมถ้าคุณ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ข้างผมแล้วก็ ผมคงมีชีวิตอยู่หรือว่า มีความสุขไม่ได้เลย ปราเกีย ได้โปรดมากับผมเถอะได้โปรดกลับมาอยู่ในชีวิตผมและมอบความสุขทั้งหมดในโลกให้กับผมนะ ในทางกลับกันผมจะรักคุณด้วยหัวใจทั้งหมดของผมผมรักคุณ
ฮั่นแน่
เฮ้ย
นี่ความรู้สึกทั้งหมดของนายที่มีให้กับดีชาใช่ไหมล่ะ
เออแต่ว่าเนี่ย
นายก็แค่หาโอกาสทำโรแมนติกกับหล่อนยังไงล่ะ
เออไม่ใช่นะคือฉันฉันแค่กำลังแนะนำนายว่านายควรจะพูดอะไรฉันไม่สนนะว่านายจะคิดว่ามันเป็นการขอแต่งงานหรือเปล่าแต่ทำอย่างที่ฉันพูดโอเค
โอเคเดี๋ยวทำตามนายบอก
ดีมากเลย
ตลกดีนะพวกนายทั้งคู่กำลังสอนร็อกสตาร์ให้ขอแต่งงานเหรอ เอาสิต่อเลย
นายบอกข่าวดีกับเราคิดว่ามีนายคนเดียวเหรอที่ตื่นเต้นน่ะ
พวกเราก็ตื่นเต้นด้วยเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ฉันจะให้พวกนายอยู่ตามลำพัง ขอให้สนุกแล้วกันแป้งกับชามผสมอยู่นี่จะทำอะไรก็ทำ
ไปเลยไปพาครอบครัวนายกลับมานะโชคดีล่ะ
ฉันจะไปพาครอบครัวมาแล้ว
ไม่มีใครสามารถเข้ามาแทรกระหว่างเรา
คุณสัญญากับผมนะ
ฉันสัญญาได้โปรดพูดมาเถอะค่ะอย่าลังเลเลย
แล้วคุณแน่ใจนะ
ฉันจะอยู่กับคุณและรักคุณ ไปชั่วชีวิตของฉัน
ผมจะเอาเจ็ดปีนั้นกลับมา จะทำทุกอย่างที่เคย ที่จริง มันต้องดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน ผมกำลังไปหาคุณปราเกียรติผมกำลังไป
นี่เดี๋ยวก่อน กำลังจะไปไหน
เอาช้างให้คุณย่าครับ
นี่นายไม่มีงานอื่นหรือไง
อะไรครับ
อะไรกันล่ะ มีใครส่งพัสดุมาไหมฮะบอกฉันสิ
ผมไม่ทราบครับคุณผู้หญิง
นายจะรู้ถ้านายใส่ใจกับงานบ้านบ้างแล้วดูว่ามีใครมาที่นี่บ้างนายมัวแต่สนใจโทรศัพท์ของนายพวกคนใช้กลายเป็นพวกขี้เกียจตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้อินเทอร์เน็ตแบบไม่จำกัดแบบนี้พวกนายมัวแต่เล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ได้ทำแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย
ผมก็แค่คุยกับภรรยานะครับ
หุบปาก ฉันจะไล่นายออกจากบ้านนายจะได้ใช้เวลากับเมียนายแล้วก็ตั้งใจทำงานบ้าน
ได้ครับ
นายจะไปไหนอีกฮะ
เอาชาไปให้คุณย่ายังไงล่ะ
ถ้าหล่อนอยากดื่มแล้วก็หล่อนจะลงมาดื่มเองนั่นแหละ นายอยู่ที่นี่เท่านั้นนะถ้ามีใครมาส่งพัสดุแล้วก็เอามาให้ฉันให้เร็วที่สุดเลยเข้าใจที่ฉันพูดไหม
อือ อ๋อ ได้ครับผม
แล้วถ้าคนจากแลบมาแล้วก็ให้รีบให้เขาน่ะรีบมาหาฉันทันทีเลย
ตอนนี้ขอเอาชาให้คุณย่าก่อนนะครับมันสายแล้วถ้าท่านถามผมจะตอบว่ายังไงผมควรจะบอกว่าคุณให้ผมอยู่ข้างล่างคอยรับพัสดุจากแลบอย่างนั้นเหรอครับ
ไม่ใช่อย่าบอกเรื่องนี้กับใครเข้าใจไหมเอาชาไปให้ท่านแล้วก็รีบกลับมาทันทีเลยส่วนฉันอะจะรออยู่ตรงนี้
ได้ครับ
ธนุกำลังรอพัสดุเหรอ หมายความว่าเธอรู้เรื่องรายงานที่พวกเรากำลังรอจากแลบ แต่เธอไม่รู้ว่าพวกเราได้รับมันแล้ว ใครบอกธนุเรื่องรายงานกันนะ ขอบคุณพระเจ้าที่เธอยังไม่รู้ว่ารายงานบอกว่าอะไร ถ้าเธอรู้ว่าเคียร่าเป็นลูกสาวของพี่ปราเกกับพี่อาบีเธอจะไม่ยอมให้พวกเขาได้อยู่ด้วยกันแน่ แต่ถ้าเธอรู้ทุกอย่างแล้วล่ะ โอ้พระเจ้า ฉันจะทำยังไงกับเธอดีเนี่ย
ไง
ไงคุณคุณมาทำไมอ่ะ
ใช่แต่ว่าคุณ ไม่ควรอยู่ตรงนี้เลย ขอโทษทีวันนี้ผมจะไม่พูดสับสน จะพูดแต่ความจริงจากหัวใจเลย เออก่อนอื่นผมอยากถามว่าอาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง แล้วใครเป็นหมอให้
ฉันไม่ได้ถามชื่อของเขา
ผมเป็นหมอ คุณตั้งใจพูดอย่างนั้นใช่ไหม คุณไม่อยากชมผมก็ไม่เป็นไร ผมเข้าใจ
คุณมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่มันเออ <coughs> สำคัญมากๆผมให้อภัยคุณแล้วล่ะ
อะไรคะ เออฮะ
โหไม่นะให้ตายสิโถ ปูรับกับดีชาบอกให้เราพูดอะไรเนี่ยโถเอ้ยกูทำยังไงดีเออผมรักคุณแทบบ้าและผมก็พูดสิ่งที่ออกจากหัวใจผมอะผมหมายความว่าผมพูดสิ่งที่อยู่ในใจและตอนนี้ผมกำลังพูดสิ่งที่อยู่ในใจแต่ผมได้แสดงความรู้สึกออกไปแล้วและผมควรทำยังไงผมแค่พูดสิ่งที่อยู่ในใจผมแค่นั้นเองน่ะ
คุณกำลังทำให้ฉันสับสนอีกแล้วนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่อยากทำให้คุณสับสนนะปราเกียแต่คุณทำไม่ถูกต้องที่ปิดบังความจริงผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อโทษคุณหรือว่าจะทะเลาะกัน ผมมาเพื่อพาคุณกลับไปกับผม
คุณพูดอะไรเนี่ย
โถเอ้ยไม่ไม่ควรเริ่มต้นอย่างนี้เลย ดันเอาสิ่งที่ควรพูดตอนท้ายมาพูดก่อนนี่ผมยัง ยังไม่ทันบอกความรู้สึกเลยแต่ว่าผมรู้สึกประหม่า นั่นแหละสาเหตุที่ทำให้พูดผิดพลาดเห็นไหมผมให้อภัยที่คุณทำผิดอ่ะเพราะฉะนั้นคุณก็เออ ให้อภัยผมด้วย
คุณกลับมาทีหลังนะคะฉันยุ่งอยู่นะคะ
ปราเกียฟังผมก่อนได้โปรดฟังผมก่อนสิ
ได้โปรดกลับมาทีหลังเถอะนะคะตอนนี้ฉันคุยกับคุณไม่ได้นะคะ
ทำไมต้องที่หลังล่ะผมอยู่นี่แล้วอ่ะ ได้โปรดพูดกับผมหน่อยเถอะ
ฉันรู้ว่าคุณอยากพูดอะไรนะ คุณมาที่นี่เพื่อพาเคียร่าของฉันไปจากฉัน ฉันพูดถูกหรือเปล่าล่ะคะ
เคียร่าของเรา ไม่ใช่แค่เธอนะผมจะพา คุณไปกับผมด้วย
คุณมาที่นี่เพื่อแก้แค้น คุณบอกว่าคุณจะพิสูจน์ว่าเคียร่าเป็นลูกสาวของคุณภายในเจ็ดวัน คุณอยากให้ฉันทรมานเหมือนกับที่ฉันทำให้คุณทรมาน แล้วคุณคุณมาที่นี่แล้วพูดคำพูดแบบนี้กับฉันเพื่อปลอบฉันแทนที่จะพูดว่าเคียร่าน่ะเป็นลูกสาวของคุณ
นั่นไม่จริงเลย
ใช่นั่นคือเรื่องจริง คุณต้องพยายามอย่างมากเพื่อพิสูจน์ว่าเคียร่าเป็นลูกสาวของคุณและคุณก็ไม่สามารถทำได้ดังนั้นคุณคิดว่าคุณมาที่นี่และทำให้ฉันอ่อนไหวเพื่อให้ฉันสารภาพว่าเคียร่าเป็นลูกสาวของคุณพอฉันพูด คุณก็จะพูดว่า คุณชนะคำท้าแล้วคุณคุณก็จะพาเคียร่าไปฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นฉันจะไม่พูดว่าเคียร่าเป็นลูกสาวของคุณ
ได้โปรดฟังก่อนสิได้โปรด ไม่ได้มาที่นี่เพื่อคุณโกหกหรือว่าทำให้คุณเจ็บ แต่ผมทำสิ่งที่จะพิสูจน์ว่าเคียร่าเป็นลูกสาวผมได้แล้ว ผมรู้ว่าผมเลือกทางผิดแต่คุณไม่เหลือทางให้ผมเลย จากนั้นคุณไม่ต้องสารภาพอะไรนะ ผมรู้เคียร่าเป็นลูกสาวของผมและรู้ด้วย ว่าคุณไม่ใช่ภรรยา ไม่ใช่ภรรยาของคิงเนอะ ผมรู้คุณทั้งคู่ไม่ได้แต่งงานกัน แต่คุณกลับทำสิ่งที่สัญญากับผมไว้ สิ่งที่เป็นของคุณก็เป็นของผมพวกเรา แบ่งปันกันทุกอย่างนี่อยู่ในห้องด้วยกัน แล้วก็แต้มสีแดง
ฉันคือ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วปราเกีย ได้โปรดอย่าพูดอะไรเลย เราทั้งคู่รู้ว่าพวกเรารักกันไม่ใช่เหรอฮะ เคียร่าเป็นสัญลักษณ์ความรักของพวกเรา ผมขอคุณแค่อย่างเดียวและคุณก็ให้สิ่งนั้นกับผมผมไม่พอใจก็เพราะคุณ ปิดบังผมมาตลอดเจ็ดปีนี้คุณมอบของขวัญที่ยิ่งใหญ่ให้ผม นั่นคือลูกสาวของผมนะลูกสาวผมเคียร่า
เธอไม่ใช่ลูกสาวของคุณ ฉันไม่ได้แต่งงานกับคุณซิง เคียร่าเป็นลูกสาวของคุณค่ะ เคียร่าไม่ใช่ลูกสาวคุณแต่เป็นลูกสาวของคุณซิง
หยุด ปราเกีย พอแล้ว ขอโทษนะ ผมพยายามจะไม่หยาบคายแล้วแต่คุณบังคับให้ผมต้องทำ ผมต้องพิสูจน์ ผมพิสูจน์แล้วว่าเคียร่าเป็นลูกสาวผม นี่คือรายงานผล ดี เอ็น เอ ผมได้ตรวจ ดี เอ็น เอ ผมกับเคียร่าแล้ว แล้วมันก็ตรงกัน ในรายงานบอกไว้ชัดเจนเคียร่าเป็นลูกสาวผม ดี เอ็น เอ เราตรงกัน ทำไมคุณไม่บอกเรื่องสำคัญนี้ คุณโกหกผมมาตลอด ทำไม อะไรทำให้คุณทำอย่างนั้น คุณแทบไม่สามารถซ่อนความรักของคุณที่มีให้ผม แล้วทำไมต้องเก็บความลับแบบนี้ บอกผมสิปราเกีย ทำไม